สวัสดีค่ะ ชวนลูกอ่านวันนี้นะคะ มีหนังสือที่น้องอิงเลือกมาเองหนึ่งเล่มนะคะ ชื่อหนังสือว่าคนนี้คือใคร เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่อยๆเปิดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันตอนท้ายนะว่าคนนี้คือใคร เปิดเลย น้องอิงเปิดเองเลยค่ะลูก ว้าว หน้าแรก คนนี้คือใครตั้งใจอ่าน ไหนลองเปิดกระดาษสิ เด็กๆรู้ไหมว่าหน้านี้สัตว์ตัวไหนใหญ่ที่สุดอ่ะเปิดเลยค่ะ ดูซิว่าสัตว์ตัวไหนใหญ่ที่สุด โอ้มีหนังสือมันกางออกไปได้อีกใช่ไหม ตัวไหนใหญ่ที่สุดคะลูก ตัวไหนใหญ่ที่สุด
ตัว นี้
ใช่ คือกวาง แล้วมีตัวอะไรอีกคะ น้องอิงเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นอันนี้ค่ะ
นี่ก็กวาง กวางด้วย แล้วตัวไหนอีก ตัวนั้นชื่ออะไร กระอะไร
ตะขาย
กระต่าย มีผีเสื้อไหม ดูซิ เห็นผีเสื้อหรือเปล่า
เห็นมีสองอัน
อ่ะ เปิดหน้าถัดไป คนนี้คือใครตั้งใจอ่าน คนนี้คือใครตั้งใจเขียน ไหนลองเปิดสิคะ ว้าว เขียนหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ
ครูผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิง เด็กๆรู้ไหมว่าตัวอะไรโผล่มาจากน้ำ นี่ตัวอะไรคะ วาฬ
อันนี้
โลมา
ประมาณนี้ก็ลง
ก็โลมา
น้อง
น
อันนี้ตัวใหญ่มาก
ก คนนี้คือใครตั้งใจเรียน ทำอะไรอยู่คะ เขียนอะไรคะ
เขียน
เขียนกระดานอยู่
โอ้อันนี้น่ากลัว
มันคือตัวอะไรคะลูก
กบตาสีแดง
กบ ตาสีแดง เปิดเลย คนนี้คือใครตั้งใจฟัง มีผีเสื้อเต็มเลย ไหนเขาเขียนอะไรตรงนี้ เดี๋ยวมาอ่านดูสิ ที่มือน้องอ่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าจำนวนสัตว์ที่นับได้เป็นจำนวนคู่หรือคี่ น้องอิงยังไม่เคยเรียนนะ คู่หรือคี่ มีผีเสื้อเต็มเลย แล้วก็มีหนอน หนอนกินอาหารแล้วก็เติบโตเป็นดักแด้ พอดักแด้เติบโตก็กลายไปเป็นผีเสื้อบินออกไป คนนี้คือใครชอบช่วยเหลือ ว้าวช้างเป็นอะไรคะลูก
ช้างบาดเจ็บ
เจ็บตรงไหนคะ
ขา
เจ็บที่ขามีผ้าพันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่าสงสารจังเลย คนนี้คือใครชอบเผื่อแผ่ ว้าว ไหนเปิดต้นบ้านต้นไม้ดูสิ
ไม่ให้เปิด
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูสิ
จ่ายเงิน
จ่ายเงิน เปิดสิคะ ว้าวเอาหนังสือมาแจกให้กับเด็กนักเรียน เอาหนังสือแจกให้กับเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ เปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวพออ่านเสร็จแล้วเขาดูทีวีต่อเนี่ย
ทีวีเหรอ ถ้ามันดึกแล้วต้องนอนแล้วนะคะ
ไม่เอา
อ่ะดูซิดูอันนี้ต่อก่อนคนนี้คือ
พออ่านเสร็จแล้วอ่ะ มา
ใคร
พออ่านเสร็จแล้วอ่ะ
หมอมาอาบน้ำ
ทีวี
ต้องอ่านเสร็จก่อนอ่ะดูซิ หมาม่ายังไม่ได้อ่านเลยใช่ไหมหน้านี้คนนี้คือใคร รักพ่อแม่ คนนี้คือคุณพ่อคนนี้คือคุณแม่ เปิดต่อเลยลูก คนนี้คือใคร ใช่แล้วคนดีนี่เห็นไหมมีสัตว์หลายชนิดเลย ด้วงกวาง ด้วงกวาง ว้าวนกจับอะไรอยู่นะ อ่ะทีนี้เรามาเฉลยคนนี้คือใครคะเรามาเฉลยกันนะอยู่ที่ข้างหน้า นะคะนี่ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็จะไม่ได้ เวลาเราอ่านชื่อนะก็จะไม่ได้ชื่อนี้นะคะ เป็นเรื่องโดยคุณสุมาลีนะคะ แล้วก็ภาพโดยคุณสุทัศน์ ปาลมะ พระจริยวัตรในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์นะคะ นี่ สวยรูปเล่ม สวย แล้วก็ภาพเป็น
วิงวิงอ่ะวิงวิงอ่ะ
มันมีวิงวิงแล้วก็เป็น
สีเขียว
สัตว์น้อยๆ
น้องชอบสีเขียวกับสีนี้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  ชอบหมดเลย
ชอบหมดเลยโอเค งั้นวันนี้เดี๋ยวเรา good night กันก่อนนะคะอ่านจบไปแล้วหนึ่งเล่มไว้อ่านกันใหม่พรุ่งนี
เดี๋ยวพ้วกนี้นะจะเอา หนูนิดอีกที
ชอบหนูนิดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไว้ไปหากันนะคะวันนี้บ๊ายบายก่อน good night ค่ะ
แต่ว่าหาที่บ้านเลยนะที่ บ้านเพราะครูที่บ้านไงอ่ะมันเยอะ
good night ค่ะ บ๊ายบาย good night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  หลับ